ตอนนี้เราก็อยู่ที่สุวรรณภูมินะครับ กำลังจะไปที่ terminal ก็นี่ครับเดินทางกับผู้ร่วมทริปของเรานะครับ คุณนัท วันนี้คนก็ไม่เยอะนะครับ ครับ นั่งรถไฟกันนะครับ
The train is about to leave the station. Please move inside the train away from doors area. Do not lean against the statue.
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ
ผมน่าจะสองสามรอบแล้วแต่
เทอร์มินอลใหม่นะครับ
ไม่เคยกินที่ เคยกินแต่ฝั่งนู้น
ตอนนี้เราก็ ถึงสนามบินนาริตะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ในสนามบินนาริตะนะครับ ตอนนี้ หกโมงเช้าที่ประเทศญี่ปุ่น ตอนนี้ก็กำลังจะเข้า immigration นะครับ
まもなく降り口です。足元にご注意ください。
ตอนนี้ก็ด้านหลังก็โล่งนะครับ ออกมา เป็นคนสุดท้ายเลย นี่ก็เป็น บรรยากาศภายนอกนะครับของ terminal ของนาริตะนะครับ อากาศข้างนอก ยี่สิบ องศานะครับกำลังดี วันนี้ก็พาคุณนัทมาด้วยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกในการเข้ามาดูป่าที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ใช่ครับมาลองศึกษาดูครับ
ศึกษา
ว่าการไปบ่อไปอะไร
ครับ
ไปยังไง
อ่าไปยัง
ปกติถ้ามาเองนี่ไปไม่ได้ครับ
โอเค นำทีมโดยพี่นุนะครับทริปนี้
ไปอยากไปด้วยอีกไม่เอาแล้ว
ฮะ
ไม่ทำแล้วดินเลอร์
เฮ้ย สบาย รับได้หมดแหละ ตอนนี้เราก็ออกจาก Immigration มาเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟ ไปกันต่อ ใช้เวลาเดินทางไปอุเอโนะอีกประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับ พอเราลงจากเครื่องเสร็จนะครับ ก็ มาต่อที่ Skyliner นะครับ ต้องมาซื้อตั๋วก่อนนะครับ เพราะว่ารอบนี้เราอยู่หลายวันนะครับ เลยไม่ได้จองตั๋ว แบบเหมาไว้นะครับ ก็เลยซื้อเป็นรอบๆไป นี่เราก็จะเข้าไปนั่ง Skyliner นะครับ ไปลงที่อุเอโนะ อันนี้เป็นตั๋วนะครับ ตั๋ว นี่ก็ เดินลากกระเป๋านะครับ พร้อมกับทีมงาน อีกสองท่าน ขอบคุณครับ
เรียกจังหวะ
<laughs>
เอาบินถ่ายแล้วก็ลงไม่ได้ด้วยนะ
ฮะ
กินเบียร์แล้วก็ลงไม่ได้ด้วยนะครับ
<laughs> เอาถ่ายตรงนี้พอเออ โอเคครับ นี่ก็เดินทางกับคุณนัทนะครับ
โดบแต่เช้าเลยครับ
เดินแต่เช้าเลย
นอนไปสองชั่วโมง
สบายมาก อันนี้เราก็ รอรถออกนะครับ แปดโมงสิบสองนาที หลังจากที่เราออกจากสนามบินนาริตะนะครับ ก็ มาต่อด้วยรถไฟสกายไลเนอร์นะครับ เข้าไปที่อุเอโนะนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางต่อด้วยชินคันเซ็นอีกหนึ่งรอบนะครับ ตอนนี้ก็พักผ่อนไปยาวๆนะครับ อีกหนึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวเจอกันที่อุเอโนะครับ ไฟก็ติดไฟแดงอยู่นะครับ รอสัญญาณไฟเขียว ที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ติดเป็นทางยาวตลอดแนวรถไฟเลยนะครับ นี่เราก็ใกล้ถึงอุเอโนะแล้วนะครับ น่าจะประมาณอีกสักสิบห้านาทีนะครับ พามาชมบรรยากาศ ก่อนที่เราจะไปต่อชินคันเซ็นนะครับ
In just a few moments, we'll
ตอนนี้ก็
様なさいますようご注意ください。本日は京成電鉄スカイライナーをご利用いただきましてありがとうございました。この電車はこれより車内点検終点。
ถึงที่ อุเอโนะแล้วนะครับ ฮะ เมาอะไร ตึงตึงตึง ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อุเอโนะนะครับ กำลังจะไป ซื้อตั๋วรถไฟชินคันเซ็น ไปต่อที่ นิกาตะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ในส่วนของอุเอโนะนะครับ เดี๋ยวอุเอโนะนี่เราจะมา นอนใน วันที่แปดนะครับ ก่อนที่จะ ย้ายไปที่ทางฝั่งฮิโรชิมานะครับ อากาศก็กำลังดีครับทริปนี้เดินทางกันสามคน ก่อนที่จะไปจอยกรุ๊ปกับทางต่างประเทศนะครับ ก็จะมีอินโด อีกสองท่านนะครับ บรรยากาศนี่ครับ ก็ลากกันเป๋ากันไปครับ เดี๋ยวก็เดินไปซื้อ ตั๋วรถไฟชินคันเซ็นนั่งต่ออีกประมาณ สองชั่วโมงกว่าครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศใน สถานีอุเอโนะ station นะครับ เป็นสถานีที่ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ไปต่อได้ทาง ไปต่อได้หลายสายนะครับ ตอนนี้เราก็ซื้อตั๋วชินคันเซ็นเรียบร้อยแล้วนะครับ รอ รอรถไฟอีกประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ เราได้เที่ยว late หน่อยนะครับ เพราะว่าที่นั่งเต็ม ก็เลยมาหาเข้าห้องน้ำ หาที่นั่งพักกินข้าวนะครับ ก่อนที่จะเดินทางต่อครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีบนรถไฟชินคันเซ็นครับ ย้อนเฉยเลยเรียกว่า
よんじゅう
อันนี้เป็นตั๋วนะครับ
やまびこごじゅうなな号
สิบโมงสี่สิบเจ็ดนะครับ อันนี้เป็นรอบ สิบโมงสามสิบเก้า
この
ใช้เวลาเดินทางประมาณเกือบสองชั่วโมงนะครับ
宇都宮、郡山、福島、仙台、古川、栗駒高原、立ち向水沢橋、再び、新
วันนี้ก็อากาศเย็นสบายครับ ด้านนอกประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศานะครับ
クラスはじゅう号車、グリーン車はじゅう号車、自由席は。
อันนี้ก็เป็นรถไฟชินคันเซ็นของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่เราจะใช้ในการเดินทางไปที่เมืองนากาโอกะนะครับ เดี๋ยวอีกหนึ่งนาทีออกนะครับ ขบวนนี้ออก สิบโมงสี่สิบสาม ตอนนี้ก็ สิบโมงสี่สิบสามละ เจอกันที่นากาโอกะครับผม ตรงนี้ก็เป็นตู้ยังชีพของเรานะครับ ที่ ทุกครั้งมาเราก็จะมากดน้ำกดกาแฟกินนะครับ ถือว่าขาดไม่ได้เลยนะครับ มาแล้วครับ รถไฟขบวนของเราครับ พร้อมเดินทางครับ มาถึงแล้วนะครับ นากาโอกะ ที่ที่มีปลาคาร์ฟนะครับ ตอนนี้เราก็ จะเดินไป ที่โรงแรมก่อนนะครับ เอาสัมภาระไปเก็บให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนจะ เดินทางด้วยรถตู้นะครับ ไป ที่ฟาร์มอีกทีหนึ่งนะครับ ปกติผมมา ก็จะมาพักเดอะนิว เดอะนิวโอทานินะครับ แต่รอบนี้ผมต้องไปนอนที่ Hotel Life Max นะครับ เพราะว่า มันเป็นช่วงต้น season นะครับ ต่างคนก็ต่างมานะครับ ที่พักก็เลยเต็ม แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว เราลองเปลี่ยนบรรยากาศไป นอนที่ใหม่ๆดูบ้างนะครับ เผื่อว่า จะมีอะไรที่ดีกว่าก็ได้นะครับ สำหรับ ที่ตรงนี้ก็เป็น สถานี นากาโอกะนะครับ ก็จะมีทั้งรถไฟแล้วก็รถบัสนะครับ อากาศตอนนี้ก็ น่าจะสามสิบกว่าองศาได้นะครับ ถือว่า ร้อนนะครับ ตอนนี้ก็ เดินลากกระเป๋านะครับ ไปที่ที่พักต่อ อีกนิดเดียวครับ เดินข้ามถนนก็จะถึงแล้ว นะครับ สถานีนากาโอกะ เราเพิ่งลงจากตรงนั้นมานะครับ หลังจากตรงนี้ เราเดินทางมาถึงก็ ประมาณเที่ยงนิดๆนะครับ ก็ยังเช็คอินไม่ได้ เพราะว่าเช็คอินได้ตอนบ่ายสามนะครับ ก็จะเอาของเก็บไว้ที่พักแล้วก็ เข้าห้องน้ำห้องท่านะครับ แล้วก็จะเดินทางในช่วงบ่ายหนึ่งที เดี๋ยวเรามากินข้าวตรงไหน ตรงนี้เหรอ
ข้างบนนู้นก็ได้มั้ง ให้เลือกเยอะอยู่นะ อ่าแล้วไป ต่างกันตอนมาตอนปลายปีเลยไหม
เออ
ถนนมีแต่หิมะ
ใช่ ไอ้ตรงคลองตรงนู้นใช่ไหมที่เราไปถ่ายอ่ะ มาถึงแล้วครับ ไลท์แม็ก โฮเทล โอเค เราเอาของไปเก็บกันก่อนนะครับ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง
五十嵐、大住五十嵐さん。
ตอนนี้ก็อยู่บนรถแล้วนะครับ
Every day okay today can go.
Today, today appoint now, two o'clock 田中。
โอเคโอเค
จะไปทานากะก่อน
Next,
แล้วก็จะไปฮิโรย
next 広い。
โอเคโอเคโอเค go.
If have time
Have a time, go to 田
ททานากะนี่คือทานากะของที่ทำคินโชวาใช่ไหม
โอเค
ตอนนี้ก็ จะไปที่ฟาร์มทานากะก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปที่ฟาร์มนะครับ
เป้าอะไรอยากได้บ้าง
มีเป้าเหรอ โอ้โหนี่ใส่
ช่วงนี้ไม่มีหิมะนะครับ
ไม่มีเป้าเลยผมจริงๆผมจะเป้าตรงไซมาเลยเนี่ย
ก็จะเป็น เป็นนานะครับ
ตรงไซอ่ะเป้าเยอะ
สวยมาก
แต่นี่ไซเนี่ยผม
มา
background เป็นภูเขา
ผม
บรรยากาศสวยนะครับ
ได้ก็เอาอ่ะ คือ
ด้านภูเขาที่เราเห็นก็จะเป็นโซนภูเขายามาโกชินะครับที่เราเรียกกัน
แต่ผมไม่เล่นแรงหรอกผมว่า ให้เขาเล่นกันไปเนาะแรงๆอ่ะ เอาเอาแบบที่มาแล้ว
แน่นอนแน่นอน
ฟาร์มปลาคาร์ฟหลายๆฟาร์มก็จะอยู่
เอามาที่แบบว่าเอามาแล้วปล่อยเลยอ่ะ
แล้วติด
ด้านบนนะครับ ก็จะมีบ่อดินอยู่ด้านบนด้วยนะครับ
มาไม่เอาติดมืออะตอนนี้ผมกะว่าผม
พยายามถ่าย
แล้วที่นี่นอกเหนือจากผอไหมเนี่ยตอนนี้ราคาก็ยังแรง
บรรยากาศให้ พี่ๆนักเลี้ยงทุกท่านได้ชมนะครับว่า
โอ้ราคาก็ยังยังแรงผมว่า ผมว่าเอาไปตอนนี้เหนื่อย
บรรยากาศ เวลาเรามา
โตไซนะ
ซื้อปลาที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นยังไงนะครับ
คืออย่างของพี่วิทย์เขาจะเอาคือเอาเดือนหน้า
ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นมาที่ภูเขายามากุชินะครับ บรรยากาศสองข้างทางก็ มีฟาร์มปลาคาร์ฟ อยู่เป็นระยะระยะนะครับ นี่โทราโซ่ครับ
ทีนี้โทรโซ่ก็เห็นบอกว่าแพงอยู่เหมือนกัน
โทราโซ่
ไม่ได้
บรรยากาศช่วงนี้ก็ไม่มีหิมะนะครับ เพราะว่า อากาศยังอุ่นๆอยู่
เอาไปแล้วมันสู้พี่โต้งไม่ได้
ช่วงปลาย
เหรอ
ธันวานะครับ
โต้งซื้อนมนานแล้วราคาโซ่ผมก็เลยแบบ
พฤศจิกาธันวาเนี่ย รับรองว่าขาวนะครับพื้นที่แถวนี้ขาวไปหมดนะครับ
เขาเขาจะได้ปลาแบบสดได้ก่อนได้ปลาอะไรเงี้ย มันก็ ขาใครขามันเนาะพอเวลาไปได้ราคาตู้
วันนี้ฟาร์มแรกนะครับ เรามาที่ ทานากะโค่ยฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มแรกเลยนะครับ ที่เรามาวันนี้ ขึ้นไปเลย เป็นบรรยากาศ ด้านหลังของฟาร์มนะครับ เรามาดูกันครับว่าทานากะ ทำปลาอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นโตไซใหม่นะครับของทานากะ
できた数も少なくて、取れないもの
แล้วก็มีสาย
で、もう
โอก้อนนะครับ
事前にあったのを
อาซากิ
それを送っちゃうと、
แล้วก็
うん。
สายแพลตินัมนะครับ
あ、あ、それね、うん、あの、じゅうがつの末に送るやつ。うん、それは取ってあります。
それはもうなんか別で分けてあったり
うん、あの、とりあえず
นี่ก็เป็นเจ้าของฟาร์มนะครับ
にせんとかさ、
But one thing.
これここに
อันนี้ก็เป็น โตไซนะครับ
ろくじゅっぴきの注文を畑中さんから受けてる。
บ่อนี้ก็จะเป็นปลาซันไซนะครับ หลักๆก็จะเป็น โอกอนกับแพลตินัมนะครับ
ตัวตัวละสองตัว 三一零这样，呃，不结果会给。一个是白。